อืม อ้าวได้เลยครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ก็ดึงออกถัดจากนั้นมันก็จะปลื้ดออกมาเลยครับ นี่ เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะปลื้ดออกไปเลยเลยครับทีนี้ นี่ครับ ที่เหลือถ้าดึงไม่ได้แสดงว่า ไอ้นี้ไม่น่าจะได้แล้วถ้าดึงมาปุ๊บติดแบบนี้ แบบนี้คือไม่น่าจะใช่ฝั่งทางด้านนี้แล้วครับติดแล้วสวัสดียามเย็นๆทุกคนครับ
ครับ แสดงว่าเราจะ
วันนี้ซื้ออาหารปลานะครับมาเป็นส่วนเสริมในการที่จะ ให้กับปลาที่เลี้ยงไว้ครับ แล้วก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับที่ชาวเกษตรกรส่วนใหญ่ ก็จะ เจอกันบ่อยครับอย่างเช่นนี้ครับ กระสอบก็จะเป็นกระสอบแบบนี้ครับกระสอบอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสอบอาหารปลาหรือกระสอบอะไรก็แล้วแต่กระสอบปุ๋ยครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัญหาก็คือนี่ครับบางครั้ง เคยเห็นบางครั้งดึงออกมาแล้วมันปรืดออกมาเลยครับหรือบางครั้งมันก็ต้องใช้มีดมาตัดนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เจอแบบนี้เอาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะตรงไหนมันดึงได้หรือตรงไหนมันดึงไม่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีการคือเราจะต้องมาดูก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงตรงไหนแล้วก็ดึงจุดไหนออกมาได้บ้างนะครับ แบบนี้ไม่น่าจะได้ครับ มันจะมีสองทางนะครับมันจะต้องมีทางใดทางหนึ่งนะครับ โฟกัสกล้องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้มดกัดครับ หาดึงตรงที่ไม่มีมดก่อนครับมดกัดครับ อืม ท่านจะต้องดูนะครับวิธีการ มันจะมีสองทางครับแต่ว่าตอนนี้จะมาดู ทางเดียวก่อนนะครับนี่ตรงนี้ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าโฟกัสกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนี้นี่ ท่านก็ต้องดูปลายมันครับ เห็นไหมครับเราก็ต้องดึงตัวนี้ออกก่อน ดึงออกก่อนครับ ถัดจากนั้นก็ลองดึงดูครับว่าส่วนนี้มันจะดึงได้หรือเปล่านะครับ ถ้าดึงไม่ได้แสดงว่า ไอ้นี้ไม่น่าจะได้แล้วถ้าดึงมาปุ๊บติดแบบนี้ แบบนี้คือไม่น่าจะใช่ฝั่งทางด้านนี้แล้วครับติดละ แสดงว่าเราจะต้อง มาอีก หนึ่งที่ครับอีกหนึ่งฝั่งอ่าก็คือฝั่งด้านนี้ เนี่ยเรามาดูกันครับฝั่งด้านนี้แสดงว่าฝั่งด้านนี้น่าจะเป็นฝั่งที่น่าจะดึงแล้วมันก็ปรืดออกมาเลยนะครับ มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ มันก็เป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนนั่นแหละนะครับแม้กระทั่งผมเองก็เหมือนกัน อืม พอเป็นอย่างนี้อ่าก็จะมีปลายอยู่นะครับ ปลายปมของมันแต่มันไม่ค่อยชัดเจนนะครับเนื่องจากว่ามันโดนตัดมาแล้ว แล้วก็ต้องคลี่ครับค่อยๆครับทำเบาๆครับ เช่นแบบนี้ พอมองเห็นไหมครับ อืมจะเป็นอย่างนี้ เราก็ดูก่อนว่าไอ้จุดไหนที่มันดึงได้บ้างหรือจุดไหนที่ มันจะทำให้ปม ปมเชือกนี่มันหลุดไหมนะครับ ลองดึงออกมาก่อน ดึงออกมาถัดจากนั้นก็ลองดึงทีละจุดดูครับอ่า แบบนี้ติดครับ ติดแสดงว่าไม่น่าจะได้ ก็ต้องดึงออกใหม่ครับดึงหาไอ้ตัวที่มัน จุดจุดที่มันจะดึงแล้วก็ปลืดออกไปเลยนะครับ <laughs> แบบนี้จะอยู่ไหมครับ อืม ไม่น่าจะได้เราก็ต้องดึงคือดูลักษณะของเชือกดีๆครับแบบนี้ถ้าเกิดว่าดึงอีกเส้นหนึ่ง แล้วมันจะติดกับอีกเส้นหนึ่งแบบนี้ไม่น่าจะได้ ผมว่าตัวแรกที่เราทำน่าจะถูกแล้วครับ อันนี้ไม่น่าจะได้แล้วแหละ อืม อ้าวได้เลยครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ก็ดึงออกถัดจากนั้นมันก็จะปลื้ดออกมาเลยครับ นี่ เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะปลื้ดออกไปเลยเลยครับทีนี้ นี่ครับ ที่เหลือเราก็ดึงครับดึง เราจะต้องดูดีๆครับ อืม อ่าเรียบร้อยครับ อืมแค่นี้ฮะ ต้องดูดีๆครับแล้วก็ลอง อย่าเพิ่งไปดึงปืดทีเดียวครับเราต้องไปดูก่อนว่าถ้าดึงเส้นใดเส้นหนึ่งออกแล้วลองดึงดูว่าถ้ามันติดกันก็ต้องหย่อนออกแล้วก็ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าได้ครับโอเคครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองไปทำกันดูนะครับกับปัญหาโลกแตกสำหรับเรื่องของง่ายๆกับการเปิดกระสอบปุ๋ยแล้วก็กระสอบอาหารปลาครับผม